สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วะหรือพี่ดาแม่นปั๊วะนะคะ วันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีพิจิก ประจำเดือนมีนาคมนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกคือเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพร่างกายประจำเดือนมีมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะด้วยนะคะ แล้วพี่ดาจะกราบขอบพระคุณงามๆนะคะ แล้วคนที่แชร์ให้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยแม้กระทั่งเรื่องความรักการเงินใครอยากถูกหวยขอให้ถูกหวยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกอ่าอันดับแรกเลยพี่ดาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับงานสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ งานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้หนึ่งคุณอาจจะหงุดหงิดใจนิดนึงนะคะ ตอนแรกๆต้นต้นเดือน ประมาณสักวันที่สิบ สิบห้าไปแล้วกลางๆเดือนคุณก็จะโอเค สิ่งที่คุณคาดหวังว่าคุณอยากทำอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกนะ ในช่วงนี้คุณคุณทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรนะคะ ให้ลงมือทำได้เลย ในช่วงในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ เรื่องการงานแล้วก็จะไปหาโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยคุณออกไปหาได้เลยนะคะ ในเรื่องในเรื่องการงานนะคะ แล้วคนที่จะไปสมัครงานสมัครอะไรช่วงนี้ก็ไปสมัครได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัว แล้วคนที่มีงานอยู่แล้วก็ทำงานเดิมให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะคะ แต่เรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินของอ่าชาวราศีพิจิกช่วงนี้ก็จะเงินไม่ได้หมดไปไหนค่ะ หมดกับคนใกล้ตัว แต่ก็ถือว่าแล้วช่วงนี้ถ้าคุณอยากจะขายที่ขายทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือทำอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองอะไรอย่างเงี้ย คุณถือว่าประสบความสำเร็จนะในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็คนที่ชอบในการเสี่ยง ชอบในการเสี่ยง คุณก็นี่เลยนะคะ คุณก็เดินทางไปตรงไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย ถ้ามีที่ไกลจากบ้านคุณน่ะนะคะ ถ้ามีคนที่ยื่นลอตเตอรี่ให้อะไรให้คุณรับไว้เลยนะ คนคนนั้นอาจจะให้โชคคุณได้นะคะ หรือว่าอยู่ดีๆลูกหลาน คนใกล้ตัวที่บ้านอาจจะให้เงินให้ทองคุณใช้โดยที่อุ๊ยอะไรเนี่ยเป็นไม่ได้ไงให้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจากที่ไม่เคยให้คุณคุณจะได้เงินนะในช่วงเดือนประจำเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีพิจิก แล้วเรื่องความรัก ความรักในช่วงนี้เขาบอกเริ่มต้นดีจบไม่ดีก็คือหนึ่งคุณคุยกันไม่รู้เรื่องนะ คุยกันไม่ถึงห้าคำคุณต้องทะเลาะเบาะแว้งกันละ แล้วก็สร้างความไม่สงบไม่ราบรื่นนะคะ ในช่วงนี้เพราะต่างฝ่ายต่างทำงานเหนื่อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าอาจจะทะเลาะกันหน่อยช่วงนี้จุกจิกจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำงานอะไรไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็ถือว่าโอเคขึ้น ในเรื่อง ความรักถ้าคุณปรับตัวเข้าหากันอะไรกันอย่างเงี้ยเขาบอกเริ่มต้นดีจบไม่ดีแต่สุดท้ายก็ลงตัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรัก สุขภาพร่างกายของชาวราศี พิจิกก็คือหนึ่งให้ระวังอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุไม่ได้เกี่ยวกับรถอย่างเดียวนะคะอุบัติเหตุก็คือหนึ่งเกี่ยวกับ ลื่นล้มหกล้มหมาแมวกัดนี่ได้หมดนะหรือหมาแมวในบ้านคุณเจ็บป่วยนะคะแล้วก็ สุขภาพของญาติผู้ใหญ่คุณจะเจ็บป่วยคนในบ้านคุณนะ ให้ระวังนิดนึงนะหรือว่าเขาเกิดมีการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับชาวราศีพิจิกแต่ไม่ได้ร้ายแรงค่ะทุกอย่างผ่านไปได้การทำบุญเสริมดวงคุณก็คือปล่อยปลา แล้วก็ไปล้างห้องน้ำนะคะถ้าใคร สร้างสร้างแทงน้ำหรืออะไรคุณร่วมบริจาคเขาเลยหรือสร้างห้องน้ำคุณร่วมบริจาคได้เลยสำหรับชาวราศี พิจิกประจำเดือนมีนาคมนี้ในช่วงนี้นะคะที่คุณจะทำบุญเสริมดวงเนี้ยทุกอย่างคุณผ่านไปได้ค่ะสบายใจได้ นะคะวันนี้พี่ดาวขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะที่มาดูคลิปพี่ดา นะคะเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ